ซีพี แอ็กซ์ตร้า ผู้ดำเนินธุรกิจ MakroxLotuss เดินหน้าสานต่อความร่วมมือกับกรมอุทยานแห่งชาติภายใต้โครงการลดทิ้งสร้างค่า AxtraZeroWaste ส่งต่ออาหารส่วนเกินที่ยังบริโภคได้ให้สัตว์ป่ากว่า 20,000 ตัวทั่วประเทศ ทั้งสัตว์บาดเจ็บ พ่อแม่พันธุ์และสัตว์ของกลาง เพื่อเสริมสวัสดิภาพและลดภาระค่าใช้จ่ายของกรมอุทยาน ในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา ซีพี แอ็กซ์ตร้า ได้มอบอาหารกว่า 2 ล้านกิโลกรัม หรือกว่า 15 ล้านมื้อแก่ศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่า 27 แห่งทั่วไทย และขยายความร่วมมือต่ออีก 2 ปีเพื่อขับเคลื่อนการอนุรักษ์ธรรมชาติไทยอย่างยั่งยืน
วันนี้นะฮะทางกระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยผม ได้มาเป็นสักขีพยานให้กับทาง CP AXA นะครับ ซึ่ง ได้ ทำการ ดูแลแล้วก็ร่วมโครงการกับทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในเรื่องของการมอบอาหารที่เหลือจากห้าง MakroxLotuss นะครับ ในจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งเป็นจังหวัดนำร่อง ในการที่จะนำอาหารที่เหลือจาก เช่นผักผลไม้ที่ใกล้จะ หมดอายุหรือมีผิวพรรณไม่สวยแล้วนำมามอบให้กับศูนย์ ของอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพื่อนำมาดูแลสัตว์ที่อยู่ในนี้ประมาณ 1,500 กว่าตัวนะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับ โดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลที่ท่านได้ให้ไว้ในเรื่องของการดูแลเรื่อง สิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอาหาร food waste นะครับ ซึ่งเรากำลังจะทำในเรื่องของ zero food waste ให้เป็นศูนย์นะครับ อาหารเหลือใช้ โดยจริงๆแล้วเมื่อตอนผมรับตำแหน่งใหม่ๆก็ได้เจอกับทางท่านประธานทาง CP AXA นะครับ ท่านคุณสุภชัย เจียรวนนท์ได้ท่านได้ขึ้นปาฐกถาในเรื่องนี้แล้วได้ จับมือทำ MOU กันมาตลอดต้องขอขอบคุณทางภาคเอกชน ในทางห้าง MakroxLotuss นะครับ ที่นึกถึงกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ ที่ต้องดูแลสัตว์ที่เราจับมาจากการลักลอบ หรือสัตว์ที่บาดเจ็บที่เราต้องมาพักไว้ที่ศูนย์แห่งนี้ นะครับ ก็จะทำอย่างนี้ทุกๆที่นะครับ ซึ่งเราเองก็ขอความร่วมมือกับทาง CP AXA อยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ คือผมเนี่ยได้เริ่มขยับไปแล้วในเรื่องอุทยานแห่งชาติตามหมู่เกาะต่างๆ ในเรื่องผมคุยทางท่านอธิบดีอรรถพลแล้วนะครับ ว่า อุทยานแห่งชาติต่างๆเราก็ต้องทำ Zero Food Waste ให้เป็นรูปธรรม ถ้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ปฏิบัติเป็นรูปธรรมก่อน ไม่มีกระทรวงไหนหน่วยงานไหนทำได้แน่นอน เพราะเราเป็น ต้นหลักของการสนับสนุนในเรื่องนี้ แล้วก็ต้นหลักในการที่เราดูแล วันนี้เรามีอธิบดีกรมควบคุมมลพิษก็มาด้วยในการที่จะมา มาร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็นำนโยบายที่ผมให้ไว้นำไปต่อยอดในส่วนนี้นะครับแล้วก็ทางท่านรองอธิบดี กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็มาด้วยนะครับซึ่งท่านอธิบดีติดภารกิจนะครับเราให้ความสำคัญในเรื่องนี้อย่างยิ่งผมเองก็มีภารกิจเยอะแต่วันที่สำคัญกว่าอันนี้ต้องมาเพราะว่าเราเป็นจุดประกายกันที่เราทำกันให้เป็นรูปธรรมอยู่นะครับโอ้นี่เรื่องสำคัญเลยเพราะว่า เราจะตั้งงบประมาณในการที่จัดซื้ออาหารเลี้ยงสัตว์ที่เรากักกันไว้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับเพราะว่าสำนักงบ จะอนุมัติยังไงครับเราจะบอกได้ไงว่าปีนี้เราใช้เท่าไหร่ปีหน้าใช้เท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ยากเราก็ได้แค่ประมาณใช้ค่าถัวเฉลี่ยในการตั้งงบประมาณในการจัดซื้ออาหารให้สัตว์ต่างๆเหล่านี้อันนี้ช่วงที่เรามีงบประมาณไม่เพียงพอเนี่ยเราได้ทางห้างแมคโครโลตัสมาช่วยเนี่ยก็ทำให้เรา แบ่งเบาภาระไปอย่างยิ่งยวดเลยนะครับแล้วก็ อาทิตย์หนึ่ง3 ครั้งอ่ะถูกไหมแล้วก็ เราได้คุยทางท่านผู้บริหารแล้วครับว่า เราใช้ทั้งหมดต้องหลายล้านมื้อนะครับที่จะช่วยเรานะครับในส่วนนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งต้องถามทางท่านผู้บริหารนะฮะว่า ช่วยทั้งหมดกี่ล้านมื้อนะท่าน
ปีนี้ก็เป็นปีที่ 4 แล้วนะคะ ที่เราดำเนินโครงการร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาตินะคะ ใน 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการสนับสนุนอาหารให้ 2 ล้านกิโลกรัมนะคะ เท่ากับสนับสนุนสัตว์ได้ 15 ล้านมื้อนะคะ และเราก็ยังเดินหน้าทำต่อไป ไม่ใช่แค่ที่บางพระอย่างเดียวนะคะ เราทำงานร่วมกับ 27 ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่านะคะ ทั่วประเทศ เพราะว่าทุกๆสาขาของแมคโครโลตัสเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ ต้องบอกว่าผู้จัดการสาขาของเราใกล้ศูนย์ไหนก็สนับสนุนศูนย์นั้นนะคะ ส่วนมากก็จะเป็น 3 วันต่อสัปดาห์ แต่บางศูนย์เนี่ยก็รับทุกวันนะคะ
ก็เราต้องขอเชิญชวนนะครับผมเองต้องขอเชิญชวนภาคเอกชนนะครับให้มาร่วมมือกับภาครัฐบาลนะครับผมต้องกราบเรียนว่าภาครัฐบาลในหน่วยงานราชการไม่สามารถทำได้ถ้าไม่มีภาคเอกชนแล้วก็น้องๆเยาวชนเราต้องปลูกฝังเยาวชนคนรุ่นใหม่ๆด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราให้ทางอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะครับก็ได้เข้าไปทำงานกับ MOU กับทางโรงเรียนในมหาลัยหรือในส่วนมหาลัยต่างๆแล้วก็มัธยมต่างๆเพื่อให้น้องๆหนูๆที่สื่อมวลชนได้เห็นอยู่ต่างๆเหล่านี้ฮะให้เขามีไอเดียมีแนวคิดแล้วก็ร่วมมือกับทางภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนเราต้องทำกันทุกด้านนะด้านเดียวทำไม่ได้นะต้องช่วยกันทุกๆด้านนะต้องส่วนนี้ต้องขอให้ทางสื่อมวลชนก็ให้การสนับสนุนในการสื่อสารไปถึงน้องๆเยาวชนให้ตระหนักถึงเรื่องที่เราภาครัฐกับภาคเอกชนกำลังร่วมมือกันอยู่นะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับเรื่องความร่วมมือทางอาหารนะครับ ระหว่างบริษัท CPX Extra จำกัดมหาชนกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ ได้ดำเนินการมาแล้วตั้งแต่ปีพ.ศ. 2565 นะครับมีการลงนามครั้งที่1นะครับครั้งละ2ปีแล้วก็ครั้งที่2กำลังใกล้จะครบวาระและวันนี้นะครับก็จะมีพิธีลงนามครั้ง เป็นครั้งที่3นะครับ ลงนาม ความตกลงให้ความร่วมมือทางอาหารนะครับ ซึ่งเป็นโครงการเท่าที่ผ่านมาก็เป็นโครงการที่มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ต่อกรมอุทยาน มีประโยชน์ต่อสังคมในหลายมิตินะครับ ในมิติโดยตรงด้านสัตว์ป่าเนี่ยก็เป็นลดการลดค่าใช้จ่ายของหน่วยงานของกรมอุทยานเองนะครับ สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าของกรมอุทยานเนี่ยก็ลดภาระค่าใช้จ่ายไป ในขณะเดียวกันก็ยังเสริมสวัสดิการสวัสดิภาพของสัตว์ป่าเนี่ยให้มีอาหารสมบูรณ์ หรือว่าสัตว์ป่าที่จะต้องฟื้นฟูเนี่ยก็สามารถส่งคืนสู่ธรรมชาติ หรือสามารถขยายพันธุ์ได้อย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ ในแง่ของสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็สามารถ ลด ขยะอินทรีย์นะครับ ซึ่งจะเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคอะไรต่างๆ ก็ลดขยะอินทรีย์ตรงนี้ไปได้ รวมทั้งเป็นการลดภาวะก๊าซเรือนกระจกด้วย เป็นการลดโลกร้อนได้อีกทางหนึ่งนะครับ เพราะว่าสาร อินทรีย์เนี่ยก็ปล่อยสารพิษนำไปสู่โลกร้อนทำให้สู่การเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศในขณะเดียวกันนะครับ ก็เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะครับ ก็เบื้องต้นก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ครับแน่นอนครับโครงการเป็นโครงการที่ดีอย่างนี้ต้องมีการขยายผล ต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับ ก็ เป็นคือเราจะเป็นต้นแบบการนำอาหารส่วนเกินเนี่ยเพื่อมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็เป็นต้นแบบของความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนนะครับ แล้วก็จะนำไปสู่ การบริหารจัดการเนี่ย Zero Waste Food Zero Food Waste นะครับ เพื่อให้ขยะเป็นศูนย์ต่อไปรวมถึงการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนต่อไปด้วยนะครับ
สำหรับ CP Axtra นะคะ ซึ่งเป็นผู้ดำเนินธุรกิจ Makro และ Lotus นะคะ ในแต่ละวันเนี่ยเราก็ใกล้ชิดขายสินค้า ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าในแต่ละวันเราก็มีอาหารส่วนเกินนะคะ ซึ่งอาหารส่วนเกินเหล่านี้เราก็ไม่อยากจะทิ้งให้เกิดการเปล่าประโยชน์นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นปัญหากับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เรามีการทำโครงการหลายๆโครงการ เพื่อที่จะเอาอาหารส่วนเกินเนี่ยไปใช้ประโยชน์นะคะ หนึ่งในกิจกรรมที่เราทำก็คือเรื่องของการดูแลสวัสดิภาพสัตว์ ต้องบอกว่าอาหารส่วนเกินในแต่ละวันของแมคโครโลตัสส่วนใหญ่จะเป็นผักผลไม้ ซึ่งก็เป็นประโยชน์มากๆนะคะ กับสัตว์ในหลายๆที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ใน อุทยานนะคะ สัตว์ในศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า และในสวนสัตว์นะคะ วันนี้ที่เราทำงานร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เราไม่ได้ทำเป็นครั้งแรกนะคะ อย่างที่ท่านรองอธิบดีแจ้ง นี่เป็น MOU ที่เราต่อเป็นครั้งที่3แล้วนะคะ ก็ครบปีที่4จะเข้าปีที่5และปีที่6นะคะ
ครับ
อันนี้เนี่ย สถานที่ที่เรามายืนอยู่วันนี้ก็คือ ศูนย์ นกน้ำนะคะศูนย์อนุรักษ์พันธุ์นกน้ำที่บางพระนะคะ
ครับ
ก็เป็นหนึ่งใน 27 ศูนย์ที่มีเจ้าหน้าที่ไปรับอาหารส่วนเกินจากแมคโครโลตัสในทุกๆวันนะคะ เพื่อเอามาดูแลสัตว์ เราเห็นว่าการทำอย่างนี้เนี่ยเป็นประโยชน์มากๆ เพราะว่านอกจากจะลดปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะ สัตว์ก็ยังได้ทานแล้วก็ได้ทานอาหารที่หลากหลายนะคะอาหารที่แมคโครโลตัสมีผักผลไม้หลายชนิดมากนะคะ
อือฮึ
ก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพสัตว์นะคะ สัตว์ที่ศูนย์แห่งนี้เมื่อกี้ไปดูมาแล้วก็จะเป็นสัตว์ที่บาดเจ็บบ้างนะคะสัตว์ที่เป็นสัตว์ที่มีการลักลอบ
อือฮึ
ค้าขายอย่างผิดกฎหมายนะคะทางหน่วยราชการก็
อือฮึ
ยึดเอามาแล้วก็ต้องดูแล เพราะสัตว์เหล่านี้ไม่สามารถทานอาหารเองได้ หรือว่าไม่สามารถปล่อยออกไปสู่ธรรมชาติ เพราะว่าเขาไม่คุ้นชินกับการที่จะหาอาหารทานเองนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะทำประโยชน์ได้มากนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของการลดทิ้งสร้างค่า AXA Zero Waste อันนี้เป็นชื่อโครงการของเราค่ะ ในเรื่องของการดูแลสวัสดิภาพสัตว์นะคะ นอกจากจะเอาอาหารสดที่มีคุณภาพดี อาหารส่วนเกินที่มีคุณภาพดี เอาไปให้สัตว์ทานตรงๆแล้ว เราก็อาจจะมีการทำโครงการแปรรูปนะคะ เป็นอาหารสุนัขอาหารแมวนะคะ ซึ่งยังมีหน่วยงานที่ดูแลสัตว์เหล่านี้อีกเยอะที่ยังต้องการความช่วยเหลือนะคะ แต่ว่าเราอาจจะเอาอาหารสดที่เป็นผักผลไม้ตรงๆเอาไปให้ไม่ได้ ก็จะต้องมีการใช้นวัตกรรม ใช้เทคโนโลยีสีเขียวนะคะ ในการแปรรูปอาหารสดเหล่านี้ให้เป็นอาหารสัตว์ที่พร้อมทานได้นะคะ ตอนนี้นะคะตั้งแต่เริ่มโครงการมานะคะ
ครับ
เราได้สนับสนุนอาหารส่วนเกินไปทั้งหมด 2 ล้านกิโลกรัม ถามว่า 2 ล้านกิโลกรัมเนี่ยเยอะแค่ไหนนะคะ เท่ากับ 15 ล้านมื้อนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูได้สัตว์มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ แต่เราคิดเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณ 15 ล้านมื้อ ในตลอดระยะเวลา 4 ปีกว่าๆที่เราดำเนินการมาค่ะ สัตว์ในศูนย์ทั้งหมดที่อยู่ภายใต้กรมอุทยานนะคะ 27 ศูนย์เนี่ยมีประมาณ 20,000 กว่าตัวนะคะเราก็สนับสนุนมาโดยตลอดค่ะ
อือฮึ